นี่นี่ เอาไปกินน้ำ เข้าเลยนะ
โอเค
อ่ะ
เอาเลย
เอาเลยเอาอันนี้ตั้งไว้เลย เข้าแล้ว
เนี่ย กดเลยเหรอ
กดเลย
อีอุ้ย มาดิ ไม่กลัว พี่หัวใจจะหมดอ่ะ โอ้ หมดก่อน
โอ้อะไรวะ
หมดก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเหยียบนะเว้ย มาเดี๋ยวหนู
ในของ
ของหายแล้ว
มันเล่นแบบนี้อะไรวะ
ก็พี่ หาอาวุธดิ
ทำอะไร โอ้อะไรวะ เฮ้ยอะไรวะ กูทำอะไรวะ
พี่มาจะล้มอ่ะ เฮ้ยพี่มาจะล้ม เดี๋ยวตั้งดีๆ
จะดูต่อไหม
ดูนะ
อะไร
โอ้
อะไรก็ไม่รู้
อย่าดิ อย่าดิ